สวัสดีครับ
ครับผมนี่ฮะอยู่กับพวกเรา
โอ้
Online Station วันนี้คลิปพิเศษนะฮะผมกับพี่ชาโม่เนี่ย
อ่า
มาอยู่กันที่ชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์
ถูกต้องนะครับผมอันนี้มันเป็นมันเป็นเขาเรียก
คุณรู้ใช่ไหมว่า
House of Event
คน
อ่า
หายากนิดนึงทุกคน
อ่าทางขึ้นมันมีทางเดียว
ผมเชื่อว่าหลายคนมาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วอาจจะเอ๊ะชั้นแปดนี่มันอยู่ตรงไหนนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอันนี้ต้องเข้ามาในโซนโซนเซ็นทรัลนะ
ถูกต้อง
แล้วขึ้นมาชั้นแปด
ใช่
ก่อนที่ขึ้นมาชั้นแปดตรงชั้นเจ็ดจะขายอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับก็จะมีทั้งลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนเลยขึ้นมาได้เลยที่ตรงนี้นะครับผม
ใช่ ถูกต้อง อืม
วันนี้ฮะกับงานเรียกได้ว่าใครที่เป็นสาวก อาร์ โอ แล้วกัน
อ่ากับงานนี่ฮะข้างหลังพวกเราเลยนะครับ Ragnarok Real World Experience Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะฮะนี่จัดกันแบบอันนี้คือบอกเลยลิขสิทธิ์เต็มๆเลยนะ
Yeah จากกาวิตี้เลยแต่
เรียกได้ว่าสาวก Ragnarok ต้องมางานเนี้ยเออ
แต่นี้บอกก่อนว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ทาง Ragnarok เนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าจับมือเป็น partner ไหมทำอะไรที่มันแบบเอาโลกในเกมอะเอามาให้มันเหมือนจริง
ถูกต้อง เป็นเหมือนนิทรรศการเป็นเหมือนกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันแบบอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอินเข้าไปอ่ะ
มันก็ไม่ใช่เมตาเวิร์สนะ
เออไม่ใช่แบบนั้นนะเออ
เหมือนแต่ว่าเราเป็นเราเข้าไปในโลกของเกมอีกทีนึง
เหมือนคุณไปสวนสนุกอ่ะ
เออมัน mood นั้นแต่ว่าเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบ
เออเออ
interactive ต่างใดๆมีกิจกรรมกิจกรรมอีกคืองานนี้นะครับจัดยาวเลยยันเมษาเลยนะครับ
อ่า
exhibition เนี่ยอยู่ยาวๆยันเมษาเลย
โอ้โห ใช่นะฮะก็เริ่มกันตั้งแต่หกมกราคมนะครับยาวจนถึงยี่สิบเอ็ดเมษายน
ใคร ใครที่สะดวกมาวันไหนก็ลองซื้อบัตรดูก็ได้บัตร
เออ
Early Bird อยู่ที่เราน่าจะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโดยประมาณนะครับ
ครับ ครับ อ่า
เหมือนจะได้ item ใน อาร์ โอ ด้วยนะ
อ๋อ
แล้วเหมือนกิจกรรมด้านในก็จะมี item แจกด้วยแต่ item เนี่ยเท่าที่ผมรู้มามันเป็น
อ่า
item exclusive
อ๋อถ้าไม่มาคุณอด
สำหรับใครที่จะสะสมแล้วกัน
อ่า
เหมือนจะส่งของในเกมอะเนาะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูดีกว่าเพราะข้างในเขาบอกว่ามีมากกว่าเจ็ดเมืองเลยเดี๋ยววันนี้ผมพาพี่โมไปเปิดร้านล่างมอแล้วกัน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขายอะไรไก่หมึกย่างอะไรอะไร
อ่ะเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับผม
ไปครับ let's go แป๊บนะ
โหผม เฮ้ย
มีคาฟ่ามาต้อนรับ อ๋อเขาจะให้เราสแกน คิว อาร์ code เพื่อเลือกอาชีพ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง
อันเนี้ยจะใช้ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะมาจากในเว็บไซต์
อ๋อ
อ๋อยังใช้ไม่ได้
เข้าใจครับ ใครที่มาจริงอ่ะคุณจะได้สแกน คิว อาร์ code เพื่อเลือกอาชีพ
ตรงนี้ ครับผม
น่าจะสุ่มให้มั้ง
อ่า
ตามดวงชะตา
แต่ผมมากลัวตากล้องผมมากเลย
ทำไมอ่ะ
ระวังเลเซอร์โดนเลน
เออคือเนี่ยไอไอ
สวย
ไอที่คุณเห็นแดงๆเนี่ย
เออ
เลเซอร์นะฮะเนี่ยคุณเห็นปะ
นี่ อย่าอย่าเอานิ้วไปจับนี่ไหม้นะไหม้เนี่ย
ไม่เขาปล่อยไดไอซ์ไอ้บ้า
มันไหม้ โอเคเข้าไปดูกันต่อครับ
ไม่ ไม่มีอะไรอันตราย
เออ
และเพลงทางเข้ามันคือหน้า login เว้ย
ปกติเราอยู่หน้า login นี้นานมากนะสมัยก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ ลืมรหัส
ไม่ login ไม่ได้
พิมพ์ผิดเปลี่ยนลืมเปลี่ยนภาษาบ้างโดนแฮ็กบ้างเฮ้ย เฮ้ยยังไงวะเนี่ย login
ไหนมึงบอกไม่ใช่ป่ะ
อ๋อ มัน login ยากไง
อ๋อ ตากล้องเออมามาตากล้อง
อันนี้ก็เป็นกฎระเบียบเขานิดๆหน่อยๆ
ยังไงก็อย่าลืมพวกกฎระเบียบแล้วกันนะครับผมก็คือใดๆก็คือเอาวงอาวุธของกองของกิน
เออ ใช่ อ่าอาหารเครื่องดื่มอาวุธสัตว์เลี้ยงของกินแล้วก็ไลฟ์สดไม่ได้
อ่า ใช่นะครับผมโอ้ย
นะครับเพราะถ้าไลฟ์สดเนี่ยคนไม่ซื้อตั๋วก็รู้เรื่องหมดเฮ้ย
ไม่ได้ ใช่นะฮะเข้ามาฮะตรงนี้
อะไรวะเนี่ยร้านค้า
อันนี้ร้านค้าเหรอ
เข้าเลยเหรอไม่ดูเราไม่ดูข้างนอกกันเหรอ
เอาเลย ไม่เอาไม่ spoil ดิ
อ่ะโอเคไป
ไปห้องแรกฮะ
ตรงนี้มีร้านค้านะไม่รู้ขายอะไรบ้าง
โอ้งอ
อ๋ออัลเบอร์ตามันคืออัลเบอร์ตาครับเมืองอัลเบอร์ตาเมืองพ่อค้าแล้วเพลงก็เปลี่ยนตามเมืองพ่อค้าเลย
อ๋อ อ๋อเออว่ะ
ใช่มันคือเมืองเออ
นี่อัลเบอร์ต้าครับผมทุกคนและอันเนี้ยอันนี้คือบ่อน้ำเหรอ
น่าจะน้ำนะ
ถึงข้างในมีอะไรไหม
ไม่ไม่น่ามีคือยังไงคุณคิดว่าในนี้มีรางวัลแล้ว
เออ
เราต้องลงไปค้น
ก็เนี่ยเขาอาจจะให้เราปีนแล้วก็ห้อยหัวลงมาหรือเปล่า
โอ้โหยากจังวะ
ยากใช่ไหม
เอออ๋อเป็นบรรยากาศเมืองอัลเบอร์ตา
ก็ อ่า
นี่ฮะเพลงอัลเบอร์ตาเลยไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่า
อ่า อ่ะอุ้ยหนัก
อ๋อ
หนัก
ก็กล่องหนักเลยอ่ะ
นึกว่า
ไม่ใช่กล่องกระดาษอ่ะอ่า
เบาๆนึกว่ากล่องธรรมดาหนักหนัก
อุ้ยหนักหนัก หนักหนักอย่าไปยกเล่นเฮ้ยอันนี้มันเข้าได้เอาหลังไหนก่อนดอลเล่
หนัก เปลี่ยนชื่อไหมเฮ้ยเราเราไปเลือกข้างหน้าดีกว่า อุ้ย นี่ไงอวตารเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
สุเกนเชฟเออ
ด่านเรือล่มอ่ะ
เพราะว่าเราต้องไปเรือล่มเนี่ยจาก
ไปเจอเดรก
จากที่
อัลเบอร์ตา
อวตารเท่านั้น
นี่ฮะข้างในมีเดรก
นี่ไงเด็กมีด้วย
เออบอส เอ็ม วี พี
มีโกติ้งนะฮะ มุมนี้ฮะ มีอะไรไหม
เออเฮ้ยมันมีทางไปต่อน่ะ เอ็มวีพี
สมจริงมากเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรฮะ
ภาพแตกในเกมไปเลย
ครับผม
จริงๆเขามี spoil นะพี่โม่นี่ไง
เออ
เขามีอาชีพด้านหน้าห้องอยู่แล้ว
อ่าแล้วก็ไอคอนด้านบนน่ะ
ในห้องนั้นเออ
มันบอกถึงอาชีพ
ข้างในก็จะเป็น
ครับ
ปลายน
อะไรวะ
ปลายอนไง เออเมื่อก่อนผมเรียกปลายอน
อ๋อ อ๋อไปครับ
ไปเมืองปลายนกัน โบะเข้ามา
นี่
คือถ้ามาปกติอะครับ
อ่า
แล้วเราเลือกอาชีพนักนูอ่ะอาจจะเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้เพราะมันจะมี
ครับ
คิวอาร์โค้ดให้สแกน
อาจจะ ต้องเลือกอาชีพเลยเหรอเฮ้ยแต่
แต่เขาจะมีให้เล่นอ่ะเขาจะมีให้เล่น
อันนี้ขอโทษนะจริงจังนะธนูนะ
เออ
และน่าจะเอามาเล่นได้นะ
มีอุปกรณ์ tracking ด้วย
เออแต่เล่นยังไงเนี่ยคุณมาจริงคุณได้เล่นแหละ
อันนี้เขายังไม่ให้ยังไม่ให้เราเล่นให้ดู
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพังไง เดี๋ยวเราพังพังไงยิ่งมือหนักๆด้วยนะเอาง่ายคือคุณน่าจะต้องสแกน
อ่าอ๋อเนี่ยต้องมี คุณซื้อบัตรเข้ามาคุณจะมี คิว อาร์โค้ดสแกนคุณก็สแกนเล่นไป
อ่า แล้วคุณก็เล่นกิจกรรมเข้าไปยิงธนูเออไปย้อนดันเจียน
ใช่นะฮะ อ๋อปลายอนปลาปลายอนดัน
ไปย้อนดันเจียน เออมันชื่ออะไรนะ
<laughs> มูไลท์
เออมุไร
มูไลท์นะครับก็ปายอน dungeon นี่ก็บอสที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คือมูนไลท์นั่นเองนะฮะจริงๆแบบนี้เนี่ยใครเป็นนักดูก็จะรู้อยู่แล้วเปลี่ยนอาชีพปุ๊บก็เข้ามาแจมซอมบี้ตั้งแต่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลย
ครับ ตั้งแต่ชั้นแรก
ชั้นแรกเลยก็เข้ามาแจมซอมบี้กัน
อ่า
นะฮะพอมาเลเวลสองก็เราจะเริ่ม
มูนัก
เออจะมีมูหนักแล้วก็มีอ่ามีตัวไข่ชั้นสุดท้ายที่เป็นสี่เหลี่ยมๆก็จะเจอมูนไลท์นะครับผม
อ่า เออ
จริงๆผมบอกก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วกิมมิคคือ
อ่ะ
Easter egg ที่เขาไม่ได้บอกเราก็คือเขาเอาเมืองที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยวางใกล้กันอ๋อคุณเนี่ยคุณเริ่มมาจากอัลเบอร์ตาใช่ไหมอัลเบอร์ตาเนี่ยคือมันจะอยู่ตอนใต้ของทางปายอนก็คือใครจะไปอัลเบอร์ตาต้องผ่านปายอนก่อน
อืม อ๋อ อ่า อ่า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 
ซึ่งทางไปปายอนเนี่ยก็จะมีผ่านอีกเมืองหนึ่งก็คือกิฟเฟนครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเข้าไปในปายอน
เออ
ไอทางตรงขึ้นไปอ่ะมันก็คือปายอน dungeon จริงเว้ย
เออใช่จริงๆมันมันคือ
ถูกป่ะ
Easter egg ที่ที่เหมือน map จริงๆเว้ย
เออที่เขาวางตำแหน่งให้แบบเออทางขึ้นทางอะไรมัน
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันมัน
นะครับครับ
mood ประมาณนั้น
อ่า
อ่ะแน่นอนครับเพราะว่าเราผ่านอวตารใช่ไหมผ่านปายอนมาแน่นอนฮะ
ครับ อืม
เมืองถัดไปก็ต้องเป็น
เกฟเฟน
เกฟเฟนครับเป็นก็เมืองของ
เมืองนักเวท
นักเวทฮะไป
โอ้โหนี่ฮะเกฟเฟนทาวเวอร์เข้าไปดิเข้าไปดิแล้วไง
แล้ว แล้วยังไงเย้
<laughs> เกฟเฟนทาวเวอร์ทำเป็นกระจก
เกฟเฟนทาวเวอร์ก็คือเข้าไปแล้วจริงๆต้องเป็นดันต้องเป็นเกฟเฟนดันแสดงว่าถ้าเราเดินทะลุไปมันจะเป็นเกฟเฟนดันปะ
คุณลองทะลุเลยไอ้บ้า
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันเป็นกระจกทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูมันเป็นกระจกแบบว่าเกือบสามร้อยหกสิบองศา
อ่า
ด้านบนก็มี
มีทางไปต่อด้านหลังฮะ
แสดงว่าอ่ะดาวเลยดาวดาวดาว
เกฟเฟนดัน
นะก็ต้องเป็นเกฟเฟนดันปะ
น่าจะใช่
ถูกไหม อ่าชัดเจนครับผมเพราะว่าเจอแดคิวล่าครับ
โอ้โห เดาผิดว่ะ
ทำไมฮะ
ผมนึกว่าจะเจอ doppelganger
เออจริงๆมันมันมันก็มี doppelganger นะแต่ว่าจ
อ่า
ริงๆเออเกฟเฟนดันเนี่ยชั้นบนบนเนี่ยก็จะมีก็จะมีเป็นเป็นแดคิวล่านี่แหละ
ครับ
นะครับผม
ผ่านกันไปอีกหนึ่งเมือง
โอ้ยสวยว่ะสวยว่ะ
เออแต่ตรงนั้นสวยจริง
สวยว่ะ
ควรอยู่ในห้องนี้นานๆหน่อยนะ
พอผ่านเกฟเฟนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาที่เมือง
อ่า มอร็อก
หลักของชาวเรา
มอร็อก
ครับผม
อ่าก็มีตัวละครโจร
นี่
thief
นี่ artwork คลาสสิกเลยนะ
ใช่ artwork แรกเลยป่ะ
ไปไปดึง
ตึง
ดึงดึงโอ้ย
นี่โอ้มันใหญ่
เว้ยอันนี้มันมันด้านหน้าของมอลล็อกปะมันไม่ใช่เมืองอะ
อ๋อเหรอ
เออมันมันมันคือ desert ด้านหน้าปะ
ไม่แน่ใจแต่เพลงอ่ะใช่
อ
บรรยากาศยังไงก็ใช่ข้างหลัง
ื ม แน่นอนแหละ
พีระมิด
พีระมิด dungeon อยู่ละ
ครับไปฮะเข้าพีระมิดกันโอ้โหย
โอ้ย
โอ้โหมันเป็นไอไอเขาวงกตอะ
ไอ้โน่ไม่ใช่
โอซิลิสถูกแล้ว
ไม่ใช่โอชิริสอันนี้มันคือพีระมิดดันนะไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่มอล็อกดัน
อ๋อ เอ้ยหรือหรือมันชั้นใต้ดินวะ
อันนี้พีระมิด
อ๋อเหรอจำผิดเหรอ
เออพี
สับสนหมดแล้ว
พีระมิดก็จะมีเอ่อพวกมิโนทอร์พวกอะไรพวกนั้นน่ะ
อ่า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 
เอออันนี้เป็นเนี่ยผมจำชื่อบอสไม่ได้แต่ว่าบอสอยู่ในพีระ
ก็ฟาโรห์ปะ
พีระมิดดัน
ก็น่าจะฟาโรห์แหละ
ครับผมแน่นอนครับผมว่าผ่านมอล็อกมา
อ่า
ก่อนที่เราจะไปเจอเมืองสุดท้ายไหม
พอนเทล่า
พอนเทล่านั่นเองนะครับผมกับ
เมืองหลวงใช่ไหมฮะอ่า
อ่า อ๋อ
เราไม่เชี่ยวชาญแต่ผมว่าสาวๆมาเนี่ยไม่น่ายากฮะ
ถ่ายเสร็จใช่ไหมเขาจะมี คิว อาร์ code นะครับผม
ขอเพื่อนรับรูปภาพ
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ คุณก็ save
เซฟกันไป
ลงเครื่องแล้วไปให้โพสต์ลงโซเชียล
ครับ
จริงๆตรงนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกนะสำหรับใครที่ซื้อตั๋วปกติมาก็จะมี คิวอาร์
อ่า
code ให้สแกน อันนี้นะฮะก็ใครที่อยากนั่งกลางเมืองพอนเทล่า
อ่า
พวกเราก็ กดเข้ามานั่งกลางเมืองพอนเทล่าได้
เออ
นะฮะ
ดันท่อ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ Golden Tree Bug มาเลย เฮ้ยนี่สวยว่ะ
เฮ้ยอันนี้มันเหยียบได้ปะ ไม่ได้วะ เฮ้ยได้
เฮ้ยเหยียบได้
ได้
ชโด
เหยียบได้ โคตรเหนื่อย
และนี่ฮะ Golden Thief Bug หนึ่งในบอส เอ็ม วี พี ที่สมัยก่อนใครได้การ์ดไปนี่
คือการ์ดมันโหดไง
โอ้โหรวยอ่ะ
ใช่เฮ้ยห้องนี้ดีนะผมเอาจนตอนนี้ถ้าเดินมาทั้งหมดผมชอบห้องนี้สุดนะ
อ่า
เพราะว่าไอ้ไอ้นี้เลยเพราะไอ้นี้เลย
เพราะอันนี้กิจกรรมมาเล่นได้เลย
ใช่ใช่
ห้องอื่นเขายังไม่ให้เราเล่น
ถูกต้อง
ครับ
เมืองสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ก็คืออิสูตนั่นเอง
อ่า ถูกต้องเมืองที่เอาไว้เปลี่ยนอาชีพ
คือออกเสียงที่ถูกต้องมันต้องออกเสียงยังไงนะ
ผมว่าน่าจะอิสลูดเพราะเพราะมันมีตัว
อิสลูด
L ด้วยอ่ะ
อ่าแต่สมัยก่อนเราเรียกอีสูตกัน
อ่าใช่
บางคนเรียกอีสลูดอ่า
แล้วแต่ละกัน
แต่แล้วแต่คนเอา
นักดาบเรายังเรียก Swordman เลย
เอออันนี้ฮะเราก็อยู่ข้างๆกับ Swordman
เรียกให้ถูกด้วยนะ
อ่าเมื่อก่อน
ใครเรียก Swordman แต่ก่อน
เมื่อก่อนใครเรียก Swordman ไม่ได้นะไม่เข้าใจ
โดนโดนด่า
โดน ผิดนะโดนด่าว่าผิดนะ
เออต้องเรียก Swordman
เออ อ่ะเมืองนี้ก็เป็นเมืองท่าครับทุกคน
โอ้ ครับ
มันก็จะเป็นตลาดนั่นแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองเมืองที่แบบเรือ
อ่าเรือมาจอดเรือขนส่งสิน่ค้าเป็นเมืองท่าเป็นเมืองเกาะ
มาใช จริงๆมันเป็นเมืองท่าเหมือนเหมือนอวตารเลยนะถ้าถามผม
ประมาณนั้น
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเกาะกว่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ถูกไหมอันนี้ก็คือแบบทะเลเขาก็จำลองให้ดูใช่ไหม
เออเออสวยอยู่นะ
เออ
เฮ้ยอย่าพิงเยอะนะ
เออมันเป็นจอแล้วทุกคน
ผม อ่า
เฮ้ยโคตรดีเลยเนี่ย
เออน้ำแข็งปลอม
เฮ้ยโคตรเหมือนเลย เคี้ยวดิเคี้ยว
เคี้ยวไป
เฮ้ยโคตรเหมือนเลยเอาไปแกล้งเพื่อนใส่ในน้ำแข็งนี่คือ
โรงพยาบาลนะมันกลืนเข้าปากอะโรงพยาบาลนะอ่ะเฮ้ย
สุเกนชิป
มันวนไปสังเกตชิปอีกเหรอเฮ้ย บีบาลันก่อกะโหลก
ไปได้ใช่ปะ
ไปได้ป่ะ
ไป
ครับ
อ่า
น่าจะห้องสุดท้าย
น่าจะห้องสุดท้ายแล้วก็คือต่อมาจากอีสูตรเมื่อกี้ของเรา
เอาจริงนะ
เมื่อกี้เราเดาว่าอะไรนะ
เดาว่าเป็นบีบาลัน
แต่ว่าเข้ามาแล้วเป็นห้องตีบวก
ห้องตีบัวดาบหยิบได้อันหนึ่ง
ดาบก็หยิบได้เดียวด้วย
ใช่
ความเจ๋งสำหรับผมนะผมว่ามันคืออันนี้เว้ย
อ่า อันนี้ผมให้คุณเล่นเลย
คนคุณจะเห็นว่ามันมี success กับ
Success
fail
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตีบวกติด
คุณตีบวกได้นะคุณแค่ทุบลงไปเว้ย
อ่า
แล้วมันจะแรนดอมไฟว่าคุณตีติดหรือคุณตีแตก
ครับไป
โบ๊ะเข้าไป
เฮ้ยบวกหนึ่งอ่ะมันติดอยู่แล้ว
ผมตีติดครับผม
ไอ้บวกหนึ่งอ่ะมันติดอยู่แล้ว
ผมอยากได้บวกสิบบวกสองครับโบ๊ะ
เออ เฮ้ยบวกสองอ่ะ
ไปไงบวกสอง
ไปเว้ย
โบ๊ะอ่า
เนี่ยเฟลแตกอยู่แล้ว
ผมอยากได้บวกสิบ โอเคครับห้องสุดท้ายก็จากเอ่อ
อิสโลด
อิสูตรของเรามาก็คือแน่นอนหน้าผ่อนใดๆก็คือเนี่ย
อ่า
เพลงหน้าผ่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละเนาะแล้วก็แน่นอนว่าเมืองแรกที่ที่ปกติเราเจอกันก็คือเมืองพรอยู่แล้ว
ครับ
นะผมออกมาก็ต้องเจอเหล่าโปลิงฮะแน่นอนครับว่าตรงนี้ก็มีโปลิงหลากหลายอาริยบท
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะ
จริงปะ
เออเอาอย่าลืมดิปอลลิงในเกม
ในเกมมันตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ปอลลิงในเกมตัวมันก็ครึ่งหนึ่งของเราอยู่นะ
จริงปะโอ้มันใหญ่มากเลย
ใหญ่ใหญ่ถ้าคุณมาห้องนี้นะสาวๆต้องต่อคิวเหมือนห้องน้ำอ่ะ
มันต้องถ่ายตรงกลางดงโปลิงอ่ะ
ถ่าย มันต้องถ่ายรูปตรงเนี้ย
ใช่
สาวๆก็ต้องถ่ายเลย
จริงนะฮะไงก็ใครที่มาห้องนี้ต่อคิวกันนิดนึงนะทุกคนบางที
เออ ครับส่วนคนที่ถ่ายก็อาจจะต้องถ่ายเร็วๆนิดนึง
เร็วๆนิดนึงใช่เออผม
ผมว่าห้องนี้สาวๆน่าจะต่อคิวถ่ายรูป
ผมว่าห้องนี้ก็คือหนุ่มๆก็ต้องมาด้วยนะ
อ่าถูกต้องเพราะคุณต้องมาถ่ายฮะ
ทุกคนเป็นตากล้องโอเคครับอันสุดท้ายของเราไปก็ทางออกครับ
เฮ้ยอ๋อไม่
ห้องจุติเหรอ
แสงติดเทา
แสงเก้าเก้าเหรอเออ้ว่ะเออมันตามเรานี่ว่ะ
ใช่ไหมแล้วข้างหลังก็จะเป็นพวกอาชีพ high class
high class
ต่าง
เพราะคุณเวลเก้าเก้าแล้วก็ต้อง
ๆอ่าเป็นเป็น up class ไป
เปลี่ยนเป็นคลาสสามเป็น high class ไป
class สองคลาสสาม high class บาบาลืมไปหมดแล้ว
ใช่ โอเค
เออ
ออกมาข้างนอกไหมเหมือนมีของขายปะ
อ่าใช่มีของขาย
มีของขายด้วยครับ
ครับ โอเคฮะหลังจากเราเลเวลเก้าสิบเก้าออกมาด้านนอกนะครับผม
ก็แน่นอน Exhibition ทั่วไปก็คือออกมาต้องต้อง
อืม มี
ตบด้วยของฝาก
souvenir ของที่ระลึก
<laughs> เอาไปดูไปดูดู
นิดนึง
เมื่อก่อนหายากนะสินค้า Ragnarok อะ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนไม่ได้มีขาย
ไม่ไม่ได้ง่ายๆ
เออไม่ได้จะมีขายนะ
ที่ที่เป็นลิขสิทธิ์นะ
ใช่
เออ
หมอนรองคอว่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีโฟเมนเลยอะ
ตุ๊กตาบาโฟ
เออ
คุณซื้อของ แล้วจะได้ item code หรอ
อ๋อเด็กโกบ็อก กล่องสุ่ม
เออแล้วไปแลกของในเกม
อ่ากล่องสุ่มอีกทีหนึ่งแล้วก็มีด้านนี้ครับทุกคนมีเสื้ออันนี้เสื้อปักนะ
อืม
ปักลายโปลิงอันนี้เสื้อ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
เอ่อ acrylic stand
เออนะครับโหสวย
แบบเปิดไฟได้
อันนี้ก็ ลาย Ragnarok โฮโลแกรมครับ
ครับ
อันนี้อาชีพใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้สวย
อันนี้อาชีพต่างๆนี่นี่ลายการ์ดแบบลายการ์ดบอส
เออ คือชีวิตจริงเราไม่มี
ก็คือซื้อเสื้อใส่เอา
<laughs> แล้วอันนี้เขาต้องบอกเนี่ยเขามีรายละเอียดอยู่ว่าคุณซื้อไปคุณได้อะไรบ้างซื้อครบห้าร้อยบาทได้ item code blah blah อันอันนี้คือเอาเป็นของฝากได้เลยอ่ะคนได้น่าจะชอบ
เออ ใช่ใช่
อืม
คุณซื้ออะไรผมผมซื้อแองเจลิง
อันนี้ ผมว่าปอลลิงเนี่ยแหละคลาสสิก
อ่าอ่ะ
อืม
ประมาณนี้ฮะกับงานเอ่อ อันนี้คุยกับพี่อาร์ตด้วยเดี๋ยว spoil พี่อาร์ตหมดเลย
อยู่กับ influ ท่านหนึ่ง
เออ influ ท่านหนึ่งนี่อ่ะนี่
นะฮะ
เดี๋ยวนะกูเพิ่งมาถึงเลย
แล้วผมจะบอกข้างในให้ฟังหมดเลย
เอาเดี๋ยวผมเล่าข้างในให้ฟัง
อ่ะได้เล่ามากูยืนฟังละ
จะพูดว่าดีหรือไม่ดีอ่ะมันแล้วแต่บุคคล
แล้วแต่ประสบการณ์ของคนนั้น
แต่ว่า
ใช่
แต่ผมพูดได้อย่างหนึ่งถ้าคุณชอบ
อืม
Ragnarok ผมว่าคุณมาแล้วคุณน่าจะประทับใจเพราะข้างในคือมันหลายๆอย่างคือคนเล่นแล็กอ่ะมันรู้
อืม อ่า
กูสามารถใส่เกราะแล้วแบบสู้กับบาโฟเลยได้ไหม
โอ้มันไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
เออแต่มันมีกิมมิคหลายๆอย่างที่คนคนเล่นแล็กมาคือ
เออมัน แต่แต่
โดนแน่
เข้าใจใช่
แต่ต้องเล่นนะถ้าไม่คุณไม่เล่นแร็กแล้วมาคุณอาจจะเฉยๆกับ
เออ
อ่
มัน
อ่าถูก
าเคยเล่นก็พอเคยเล่น
ใช่
อืม
มาแบบเคยโดดเรียนไปนั่งเล่นกันมาเออ
มันโอเคแล้ว ใช่มันแค่นั้นโอเคแล้วนะครับผมใครที่สนใจ
ไม่ไม่โดดก็ได้นะไม่โดด
เฮ้ยเอาใครที่สนใจลองติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ
เออ
Deck Club แล้วกันนะครับแล้วก็ลองมาซื้อบัตร
อ่า
Early Bird กันดูเหมือนซื้อหน้างานจะแพงกว่าซื้อออนไลน์มั้ง
อืม
มั้งนะเออ
เออเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะลองเอาง่ายๆคือลองสอบถามที่เพจ Dex Club เขาดูแล้วกัน
ครับนะฮะ
ครับ
เออ
โอเควันนี้พวกเรา Online Station แล้วพี่อาร์ตซาโตชิฮะเพิ่งมาแต่มาอยู่ปิดคลิปด้วยกันยังไม่รู้ด้านในเป็นยังไง
เออ
ไม่รู้เลยมาจะมาซื้อของเนี่ย
ครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
อ่า
ครับ